สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ Safety the Future นะคะ เอส ศูนย์ เอ็ม สองศูนย์ เรามองแนวโน้มน่าจะ แกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพักตัวอยู่ในกรอบนะคะ เลยเรามองว่าเป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งมองว่าวันนี้จะเผชิญแรงขายทำกำไรนะคะ บางส่วนหลังจากที่ดูเหมือนว่าฟันโฟลต่างชาติจะเริ่มชะงัก งันลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยต่างชาติกลับมา ขายนะคะสุทธิ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ หลังจากซื้อสะสมต่อเนื่องกันมา ห้า วันทำการนะคะ มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาทนะคะ ขณะที่ เป็นแรงขายร่วมกับนักลงทุนในกลุ่มสถาบันนะคะ ที่กลับมาขายสุทธิ สองจุดห้า พันล้านบาทเมื่อวานนี้นะคะ ประกอบกับ แรงกดดันในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ ที่เห็นการย่อตัวลงมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ สำหรับราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ รับในเรื่องของแถลงการณ์ของซาอุดิอาระเบียนะคะ แล้วก็ ประเทศในกลุ่ม โอเปก บางประเทศนะคะ ว่าจะไม่ลดกำลังการผลิตน้ำมันในระดับพิเศษราว หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ เพราะว่ามีการอ้างว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ระหว่างที่อยู่ในช่วงของการทำข้อตกลงนะคะ ปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ย ที่ระดับ เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ปรับลดกำลังการผลิตไป ในระดับที่ต่ำกว่าระดับดังกล่าวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าจะกลับมาเป็นแรงกดดันกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของตัวอุปทานน้ำมันที่อาจจะไม่ได้ ปรับตัวลดลงมากอย่างที่คาดการณ์กันไว้ช่วงก่อนหน้านี้ประกอบกับ ประเด็นเรื่องของอุปสงค์ล่าสุดนะคะ Goldman Sachs ได้ออกมาเตือนว่าราคาน้ำมันอาจปรับตัวลงได้อีกนะคะ เนื่องจากมองว่าอุปสงค์ที่จะกลับมาหลังการคลายล็อกดาวน์ของหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ตรงนี้เลยทำให้มองว่าหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะ อาจจะเผชิญแรงกดดันต่อเนื่องนะคะ จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็จะเป็นแรงกดดันต่อ ตัวดัชนีเซ็ตแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ รวมถึง Safety Index Future ในบ้านเราด้วยนะคะ ขณะที่ข้างในเองเนี่ยอาจจะลุ้นเก็งกำไรในเรื่องของหุ้นที่ เกี่ยวข้องกับภาคท่องเที่ยวนะคะ โดยคาดการณ์กันว่าการประชุมครม.ในวันนี้เนี่ยน่าจะมีการอนุมัติในเรื่องของมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสิบ เนี่ยวันนี้จะแกว่งตัวผันผวนสูงนะคะ อย่างที่กล่าวไปแต่ว่า เนื่องจากมีแรงกดดันทำให้ มีการพักตัวลงมานะคะดังนั้นน่าจะเห็นแรงเหวี่ยงทำให้ปรับตัวลงต่ำกว่าระดับแนวรับ เก้าร้อยหกสิบ จุดได้เหมือนกันนะคะระหว่างวัน ส่วนกรอบด้านบนเนี่ยเรามองที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้ trading นะคะขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ เก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วน trend trade นะคะผู้ที่เปิด long ตามเรามาเมื่อวานนี้นะคะที่ เก้าร้อยหกสิบห้า เราแนะนำให้ถือต่อนะคะเพื่อรอทำกำไรที่เป้าหมายบริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ โดยลดความเสี่ยงนะคะ stop loss ถ้าหากว่าตัวราคา เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะคะปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าวันนี้เองเนี่ยแรงเหวี่ยงที่ มีสำหรับตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะคะอาจจะเห็นจังหวะย่อตัวลงมาแต่ถ้าไม่หลุดแนว ที่เราให้ไว้นะคะก็ยังถือต่อได้เพราะว่าเทรนหลักเนี่ยยังมองว่า ตัวราคาเนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบทางขึ้นอยู่นะคะ ส่วน Gold Online Future นะคะจะเห็นได้ว่าตัว ราคา จี โอ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาตามราคาทองคำ spot นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีความพยายามกลับขึ้นมายืนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะคงต้องลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับตัวราคาทองคำ โดยหลังจากตอบรับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะโดยเฉพาะภาคแรงงานเนี่ยออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะตอนนี้นักลงทุนก็คิดว่าน่าจะกลับมาดูในเรื่องของการประชุมนะคะของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดกันนะคะที่จะมีขึ้นในคืนวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะซึ่งเราจะทราบผลในช่วงเช้าของวันพฤหัสนะคะ ในส่วนของการประชุมเฟดนะคะเรามองว่าก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำแล้วก็อาจจะทำให้เห็นราคาทองคำเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะเพราะคาดการณ์กันถึงสัญญาณในเชิงบวกนะคะเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อไปนะคะ ก็คาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อนะคะแล้วก็ ยังมีการดำเนินมาตรการ คิว อี ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ริงมองว่าราคาทองคำก็ยังได้แรงหนุนในภาพระยะกลางระยะยาวต่อนะคะขณะที่ระยะสั้นเองเนี่ยอาจจะยังมีแรงกดดันจาก การขายทำกำไรของนักลงทุนนะคะเพื่อ กลับเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งรวมถึง เอส พี ดี อาร์ นะคะที่มีการปรับลดสัดส่วนการถือครองทองคำเป็นวันที่สองติดต่อกันนะคะโดยเมื่อวานปรับลดการถือครองทองคำไปอีก สองจุดหกสาม ตันนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยก็คงต้องติดตามนะคะในความคืบหน้าเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะแล้วก็ โอกาสที่ทางเฟดนะคะจะส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ในอนาคตนะคะซึ่งมองกันว่าถ้าสถานการณ์ย่ำแย่นะคะอาจจะ เห็นการส่งสัญญาณในเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยนโยบายในเชิงติดลบก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คงจะต้องจับตาในส่วนของคาดการณ์นะคะในเรื่องประมาณการเศรษฐกิจนะคะรวมถึงในส่วนของ dot plot นะคะ ที่จะบ่งชี้ในเรื่องของสัญญาณแนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตจากทางเฟดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จะเป็นสัญญาณในเชิงบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้มีลุ้นค่อยๆขยับขึ้นแต่ว่าถ้ามองภาพของวันนี้เองเนี่ยเรามองว่าน่าจะแกว่งตัวขึ้นขึ้นลงลงในกรอบนะคะก็อาจจะบวกลบ แถวระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ trading นะคะขึ้นขายลงซื้อ จี โอ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ หนึ่งหกเก้าห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะคะ Block Trade Momentum Scan วันนี้หุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish มี สาม ตัวได้แก่ บี ที เอส Mega Beauty นะคะส่วน Bearish ได้แก่ บี ซี เอส แล้วก็ กราฟ ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะสวัสดีค่ะ